รายการต่อไปนี้เป็นการนำเสนอประวัติโดยย่อโรงเรียนอินทวิทยา
ประวัติโดยสังเขปของโรงเรียนอินทวิทยา ตำบลหนองน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน โรงเรียนอินทวิทยา แผนกสามัญศึกษา ได้ดำเนินการก่อตั้งโดยท่านพระครูโกวิทอมรธรรม ซึ่งขณะนั้นท่านเป็นรองเจ้าคณะตำบลบ้านแป้น เจ้าอาวาสวัดบ้านรั้ว ได้ทำการจัดตั้งผ้าป่าสามัคคี เพื่อทอดถวายในการจัดซื้อที่ดินหนึ่งแปลง เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษ และได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียน โดยสิ้นทุนทรัพย์ แปดแสน บาทถ้วน ต่อมาได้รับการอุปถัมภ์จากพระเดชพระคุณ พระมหาเจติยรักษ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูน ในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นสภาการประเรียน โรงเรียนอินทวิทยา แผนกสามัญศึกษา จัดตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมา เพื่อให้ภิกษุสามเณรได้รับการศึกษา โดยไม่คิดเก็บค่าเล่าเรียนแต่อย่างใด
คณะผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนอินทวิทยาปัจจุบันมีดังนี้ ท่านพระครูพิพัฒน์กิจไพศาลเจ้าอาวาสวัดบ้านลัวเป็นผู้จัดการโรงเรียน ท่านพระครูนิวิฐวิริยคุณผู้อำนวยการโรงเรียนอินทวิทยา พระเฉลิมชัยสุจิตโตรองผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่ายบุคลากร พระมหาวิชาญสุขวัฒโนหัวหน้าฝ่ายบาลีและกิจการนักเรียน นายวิโชติเลาะเหล่างามที่ปรึกษาโรงเรียน นายอุเทนหวานมาหัวหน้าฝ่ายวิชาการโรงเรียน นายจรัญธรรมโคร่งหัวหน้าฝ่ายงบประมาณ นายส่วนลักขานหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายพิชาภพธงชัยสกุลหัวหน้าฝ่ายปกครองนักเรียน นายธนชัยทองพันช่างหัวหน้าฝ่ายพัสดุครุภัณฑ์ นางสาวสอนสวรรค์สุวรรณครูพิเศษ นายไพโรจน์วังงิ้วนักการภารโรง
นางสาวรัชนีวรรณ สินธุยา ครูพิเศษ กรรมการ
นายกิติภูมิ หาจัตุรัส ครูพิเศษ
คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอินทวิทยามีดังนี้ พระครูประภัสศิลาภรณ์ ผู้ทรงคุณวุฒิ ประธานคณะกรรมการ พระครูจันทวีระวงศ์ ผู้แทนพระภิกษุสงฆ์กรรมการ พระครูสมุสุปรีชา ธรรมสุนทโร ผู้แทนพระภิกษุสงฆ์กรรมการ นายสุรพงษ์ วีระจง ผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการ นายมานิต เขียวสวัสดิ์ ผู้แทนศิษย์เก่า กรรมการ นายสนิท สุริยธง ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรรมการ นายบรรยง จักขุเรือง ผู้แทนองค์กรชุมชน กรรมการ นายพระสอน พิธาทอง ผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการ พระครูวิสิทธิ์พัฒนคุณ ผู้แทนผู้ปกครอง กรรมการ นายธนชัย ทองพันช่าง ผู้แทนครู กรรมการ พระครูนิวิฐวิริยคุณ ผู้อำนวยการ กรรมการและเลขานุการ